สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ก็ ประมาณนะคะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ค่อยได้ พูดเนาะเพราะว่าเวลาพูดแล้วแบบน้ำลายเยอะมาก ทีนี้แบบเหมือน มันเป็นแผลที่คอนะคะมันก็เลยเจ็บ วันนี้นะคะก็นี่เลย <laughs> มีพัสดุนะคะก็จากป้าตุ๊กนะคะก็ขอบคุณป้าตุ๊กมากๆเลยนะคะที่ ส่งของมาให้อีกแล้วนะคะก็ขอให้รวยๆเฮงๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อ๋อพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเด้อ เหตุผลที่ไม่ค่อยทำคลิปนะคะ ก็ <laughs> มันพูดไม่ค่อยได้ ถ้าปกติก็ยังไม่ค่อยพูด ขออนุญาตแกะเลยนะคะ ก็มาถึงแต่เมื่อวานเนาะแต่เมื่อวานนี้รู้สึกเหนื่อยนะคะก็เลย ไม่ได้แกะ ทำงานเริ่มแบบ <laughs> ทำงานนั่นนี่เยอะขึ้นนิดหน่อยก็เลย รู้สึกเหนื่อย เป็นเสื้อผ้า ชุดเดรส <laughs> เอาไว้ใส่ เวลาแบบท้องโตประตูก็ สวยนะคะ นี่มีตู้ว่าง ก็อม นี่เลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกเป็นแผลที่คอด้วยก็เลย เจ็บเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แต่แนวแบบก็คืออะไร อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้น่าจะใส่ได้เลย <laughs> ถ้าของโตใส่ไม่ได้เลย ใส่ไปหาหมอได้ อีกตัวนึง สวยนะคะ น่าจะใส่สบาย กลืนไม่ได้นะคะ น้ำลาย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ชุดนะคะ ก็กราบขอบพระคุณป้าตุ๊กมากๆเลยนะคะสำหรับชุดเดรสนะคะ ก็เอาไว้ใส่เวลาแบบ ท้องใหญ่ขึ้น แต่ตอนนี้ก็แบบปกติก็ใส่ชุดเดรส เพราะว่ามันไม่อึดอัดนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาทานข้าวอิ่มแล้วมันก็จะแบบท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นมานิดนึงแหละ แต่ว่าเพื่อความแบบสะดวกสบายหายใจง่ายๆนะ ก็เลยแบบ ปกติก็ใส่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นคนที่ชอบแบบ ใส่อะไรที่มันสบายๆนะคะ ก็ขอให้ป้าตุ๊กนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ